สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทาพามากินข้าวเย็นกันนะคะ
ถ้ามันยากมันเย็นมันนานนะไม่ต้องก็ได
เสร็จแล้วเนี่ย
้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะเนี่ย ยิ้มไหนแล้ว <laughs> ยิ้มไหนแล้ว อ่าอ่าแล้วอ้ำ
อื ม
อร่อยไหม
อร่อย
เออ นี่อะไรมั่งอ่ะ
อืมมันมันกูจะเอาเดิม
ไม่คุย ต้ม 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 ต้มปลาใส่อะไรนะ
น้ำส้มจาก
น้ำส้มจากลูกโหนดไม่ใช่เหรอ น้ำส้มโหนดไหมอันนี้ อันนี้ปลา ทอดปลา ทอดเผ็ดปลากระป๋อง อันนี้ปลานี่พ่อลุงเหิมทอดเองนะเนี่ย ตกมาสดๆ อร่อยมาก อร่อยสิอ่ะ
อืมอืม
อืม กรอบ อร่อย อร่อย อร่อยแซ่บ
อร่อย
ถ้าเห็นแล้วก็จะอร่อยมากเลย
อืม
อ่ะ ซด
อืมอร่อย
ซดบูดใหม่ ซดบูด เอาน้ำ น้ำ น้ำที่เลยเลยเนี่ย ไม่ต้องใส่ข้าว
อืม อืม
ว่ามันร้อยแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อืม
ร้อย
ร่อยร่อยร่อย
อืม ร้อย กดติดตามลุงเหิมป้าเทาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ